ผู้ศรัทธาที่เกิดวันศุกร์นะคะ เพ่งไพ่มาที่คุณเห็น จากนั้นให้คุณตั้งนะโมตัสสะ3จบ เราจะใช้ไพ่ทั้งหมด5ใบเป็นตัวเล่าเรื่องว่าเดือนแรกของศักราชนี้คนเกิดวันศุกร์จะเป็นเยี่ยงไรนะคะ อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นหนึ่งในกำลังใจให้พี่หมอได้ทำคลิปวิดีโอดีๆน่ารักน่ารักมาให้ทุกคนได้ชมกันด้วยนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะจะต้องมีคำว่าวิจารณญาณในการรับชมรับฟังแล้วก็มีสตินะคะมีสติกันเยอะๆเนาะเพราะว่าเดือนแรกของปีแล้ว มาจ้ามาจ้า ผู้ศรัทธาที่เกิดวันศุกร์ผู้ศรัทธาที่เกิดวันศุกร์ดวงประจำเดือนมกราดวงประจำเดือนมกราได้แก่ปุ๊บว้าวต้องเลือกอะไรเอ่ยมีสิ่งที่ต้องเลือกนะเนี่ย อัศวินถือดาบ ว้าว6เหรียญ โอ้ my god 10ดาบสุดท้ายเป๊ะ เด็กหนุ่มถือถ้วย จากไพ่ทั้งหมดทั้งมวลนะคะจากไพ่ทั้งหมดทั้งมวลนะคะคะแนนเต็ม10คะแนนเต็ม10คุณไปขออนุญาตนะคะ3คะแนน ต้องบอกก่อนนะคะว่าคนเกิดวันศุกร์โดยเฉพาะคนที่เกิดเบญจเพสหรืออายุกลมๆเช่น20 25 30หรือใครได้เกิดปีชงตาม ศาสนาหรือทัศนคติหรือประเทศจีนใดๆก็ตามก็อาจจะต้องมีคำว่าอย่าประมาทเด็ดขาดนะคะห้ามรีบทุกอย่างใครเกิดวันศุกร์พิมพ์ใต้คอมเมนต์เลยนะคะว่าใจเย็นๆพุทโธธัมโมแล้วก็สังโฆทำไมพี่หมอถึงบอกให้ใจเย็นๆไหม เพราะคุณได้ไพ่ The Chariot มันมีเรื่องที่จะต้องให้คุณตัดสินใจแต่การตัดสินใจครั้งนี้บอกตรงๆว่าโหพลาดเกิด 70-80% ถ้าใครเกิดวันศุกร์เดือนมกรามีเรื่องต้องตัดสินใจยืดได้ไหมคะชะลอได้ไหมอันนี้ขออนุญาตนิดนึงเพราะทำไมไหมเพราะคุณตัดสินใจผิด อัศวินถือดาบคุณจะต้องแก้ไขปัญหาด้วยตัวของตัวเองมีเพื่อนเพื่อนก็บอกว่าฉันไม่รับผิดชอบฉันไม่ยุ่งฉันไม่สนฉันไม่หือฉันไม่อือแถมไม่รับผิดชอบไม่ว่ามันมีเรื่องผลประโยชน์และเรื่องเงินมาเกี่ยวข้อง โอ้โหบอกได้เลยว่ามกราศักราชแรกอย่าประมาทเด็ดขาดนะคะเพราะว่ามันจะทำให้คุณเฟลไปตลอดทั้งปีก็เป็นได้แล้วทำไมอาจารย์ถึงย้ำว่าอย่าประมาทเพราะคุณได้ไพ่10ดาบไพ่ตัวนี้ค่ะคือไพ่ของเกณฑ์การโดนแทงข้างหลังอกหักรักคุดเป็นไพ่ที่อย่าเพิ่งไปเปิดตัวใครใดๆก็ตามนะคะเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าคุณเป็นมือที่3แบบ ฮะโฮเฮแบบงงๆก็เป็นได้รวมถึงนะคะ ระวังเกณฑ์โดนแทงและเกณฑ์เกิดอุบัติเหตุ ใครที่เกิดวันศุกร์นะคะมีโอกาสนะคะทำงานแบบฉาบฉวยและทำงานแบบมีเอกสารคำว่าทำงานแบบฉาบฉวยไม่ใช่จับชายนะฟังกันดีๆนะทำงานแบบฉาบฉวยคือมีมาปุ๊บเซ็นเอกสารแคปถ่ายรูปอะไรให้มันเป็นหลักฐานทั้งลายลักษณ์และอักษร เพราะว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นปุ๊บคุณจะได้ยื่นอ่ะอันนี้ฉันให้คุณเซ็นแล้วไง อันนี้ฉันบอกคุณแล้วไงอ่ะอันนี้มันเกิดขึ้นแล้วไง วันนี้นะคะ พี่หมอต้องบอกก่อนว่าการทำนายดวงวันศุกร์นี้ไม่ได้ทำนายให้คุณกลัวหรือรู้ วิตกจริตนะคะ แต่ทำนายเพื่อให้คุณมีสติในการประกอบวิชาชีพ และที่สำคัญคนเกิดวันศุกร์ signature ให้ทำบุญเกี่ยวกับคนตาย ไม่ว่าผ้าห่อศพโลงศพ แล้วก็อย่างที่บอกว่ามกราใกล้ตรุษจีนช่วงตรุษจีนด้วยเดินทางนะคะ หัวมังกรกลางมังกรท้องมังกรก็ได้ รวมถึงอย่าลืมใคร ปีชงหรืออายุกลมๆต้องอย่าประมาทเด็ดขาดนะคะ การดูดวงนะคะ เราเอามาเป็นแนวทางการใช้ชีวิตนะคะ แล้วก็เอามาเป็นเครื่องเตือนใจเนาะว่าทำอะไรจะต้องดูให้รอบคอบ วันนี้พี่หมอก็ไปกันก่อนนะคะ วันศุกร์เป็นกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย